มากันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมั่งค่ะพี่เบาเกลียงการสื่อสารสำคัญไหมคะ
นะครับสำคัญเลยไปเลยกันที่ควายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจัดโครงการให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่บุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับในกระบวนการงานสื่อสารเกี่ยวกับงานพระราชพิธีเพื่อให้ถูกต้องในการสื่อสารครับ
อ่า
โดยที่วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยวเกาะสมุยนะครับดร.พลกฤษแสงอาวุธรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมให้ความรู้นะครับแก่เจ้าหน้าที่บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีในโครงการรีทริตปรับกระบวนการสู่ความเป็นเลิศนะครับให้ความรู้ด้านการสื่อสารเกี่ยวกับพระราชพิธีซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการปลูกฝังเรื่องความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จากแนวทางการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความจงรักภักดีเหนือกล่าวซึ่งยึดหลักซึ่งเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของมหาวิทยาลัยนะครับจนเป็นที่ยอมรับเป็นมหาวิทยาลัยต้นแบบและก็เป็นการขับเคลื่อนการเป็นมหาวิทยาลัยสู่การพัฒนาผู้เรียนสู่การผลิตบัณฑิตเพื่อวิศวกรสังคมอันมีคุณค่าต่อสังคมนั่นเองครับ
ค่ะโดยภายในกิจกรรมนะคะก็มีบุคลากรจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสุราษฎร์ธานีหรือว่า NBT เรานั่นเองค่ะและก็ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ไทย
ครับ
PBS สุราษฎร์ธานีค่ะเป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนข่าวในพระราชสำนักการถ่ายภาพงานพระราชพิธีโดยนายธราวุฒิวิชัยดิษฐ์ค่ะหัวหน้าฝ่ายข่าวและนายธีรพัฒน์เทียมแท้ช่างภาพจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เป็นคนให้ความรู้ในเรื่องนี้ค่ะสำหรับการเขียนข่าวและการถ่ายภาพทั่วไปก็ได้ให้ความรู้โดยคุณนพพรมลิทิพย์ผู้สื่อข่าวของไทย PBS ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งงานสื่อสารองค์กรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยค่ะก็ได้มีการดำเนินการสื่อสารสร้างการรับรู้เผยแพร่ข่าวสารโดยเฉพาะ งานพระราชพิธีนะคะเนื่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะก็มีหน้าที่สำคัญอีกหน้าที่หนึ่งเลยค่ะก็คือเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยเขตภาคใต้ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาเขตภาคใต้เป็นประจำทุกปีนั่นเองค่ะ
ครับก็เพื่อสร้างการรับรู้ปฏิบัติหน้าที่แก่บุคลากรเข้ามาเวลาอย่างถูกต้องนะครับโดยจะได้มีการฝึกอบรมตามโครงการนี้ขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันกับประชาชนนะครับให้เข้าใจงานพระราชพิธีอย่างถูกต้องตลอดจนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรเข้ามาวิไลในการร่วมงานพระราชพิธีอย่างถูกต้องด้วยอาจจะเป็นประโยชน์ในการขับเคลื่อนนะครับการสื่อสารองค์กรในอนาคตต่อไปครับ